Able and I know you can save through the fire with your mighty hand.
สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีสคริปต์แต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ถามครูด้วยว่ามีเวลาให้กี่นาที ตื้นตันมากๆค่ะ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่าตอนซ้อมร้องไปเยอะแล้ว กว่าจะมาเป็นอิงฟ้าที่ยืนอยู่บนเวทีนี้นะคะ จริงๆคือ สตอรี่ที่จะต้องขอบคุณผู้ที่มีพระคุณมีเยอะมากๆจริงๆ ถ้าหากว่าสิ่งที่จะพูดหลังจากนี้นะคะ ตกหล่นใครไปต้องขออภัยจริงๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนเลยนะคะ ที่ทำให้ฟ้ามีความกล้า ที่จะประกวดนางงาม จากคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมที่จะเป็นแบบอย่าง หรือว่าจะเป็นนางงามได้ ขอบคุณพี่เลี้ยงนะคะ ที่เริ่มสร้างอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันนะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นของอิงฟ้ามหานครนะคะ ต้องขอบคุณพี่แอมนะคะ พีดีกรุงเทพมหานคร ที่ทำให้มีอิงฟ้ามหานครเกิดขึ้น และต่อมานะคะ ก็ต้องขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมามิเทเรซ่า ขอบคุณทีมงาน มิสแกรนด์ ทุกคนที่ทำให้มีอิงฟ้ามหาชนในวันนี้ ขอบคุณที่มองเห็นอะไรหลายๆอย่างที่วันนี้ปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็น แอบไปเห็นนะคะ ตอนที่ได้ตำแหน่ง มีคลิปที่เป็นเสียงหูแต่ก็ต้องขอบคุณสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้ยอมรับในวันนั้น ทำให้ฟ้ามีแรงผลักดันที่จะพัฒนาตัวเองให้ทุกคนรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ว่าอิงฟ้าวราหะนี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ต้องขอบคุณทุกดราม่า ทุกคำติ ทุกคำชม ฟ้าจะไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไรบ้าง ถ้าหากว่าฟ้าไม่เจอสิ่งเหล่านี้ ไม่เคยโกรธจริงๆจังๆเวลาที่เราเห็น ข่าวดราม่า หรือว่าดราม่าต่างๆในกลุ่มนางงาม ไม่เคยโกรธจริงๆจากใจนะคะ เพราะเรารู้สึกว่า มันยิ่งทำให้ฟ้าอยากพิสูจน์ตัวเอง และกาลเวลาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีก็ทำให้ฟ้ามีวันนี้ ขอบคุณดราม่าทุกๆห้าทุ่มนะคะ ช่วงประกวดห้าทุ่มจริงๆค่ะ
บอสบอสว่างแค่เวลานั้นเวลาเดียว
ต่อไปที่อยากจะขอบคุณนะคะ ก็คือ
ตลก
ขอบคุณพี่ซัน พี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนที่สู้อะไรด้วยกันมาหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณห้องเสื้อที่คอยตัดชุดให้นะคะ มีหลากหลายมากๆเลย ขอบคุณพี่เบสแบรนนาลินนะคะ ที่ เป็นดีไซเนอร์ที่ตัดชุดให้ พี่ฟ้า ตั้งแต่รอบของกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็วันนี้ เป็นผู้ที่ตัดชุดให้ในวันอำลาตำแหน่ง มีขี้มูกหรือเปล่า มีค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่อ๋องด้วยนะคะ ที่ตัดชุดรอบวัน final ให้สำหรับรอบ Miss Grand International นะคะ ขอบคุณพี่อันภูริยา ขอบคุณอีกหลายๆแบรนด์นะคะ เจ แอล Garlic Design หลายแบรนด์มากๆจริงๆ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ ไปดูหน้า ไอ จี ได้นะคะ เอ่อ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือครอบครัว ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณป้าแดดนะคะ ขอบคุณคุณแม่ แล้วก็
ผมยังไม่ดีเลย หึ ผมน้องอย่างนี้ เออมันน่าจะลอนกว่านี้หน่อยเออต้องป่องๆกว่านี้หน่อยอืมนี่มันแบบ
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
แบนๆเลย ดูในรูปดิลองดูในรูป
ใช่ใช่เราเห็นแล้ว มันมันแป้มันแป้เข้าหน้าตรงแก้มไปหน่อยอ่ะ
นะ
มันมันน่าจะแบบว่า
ไม่รู้ว่า
ป่องขึ้นอีกนิดนึงอ่ะเพื่อให้มันมีช่องว่างระหว่างผมกับหน้า
เออ
จะยังได้ยินหรือเปล่า
อืม
นะ
มันมัน
คือ
แต่เชื่อว่านี่คือสิ่งที่
ลอนลอนมันคลายเยอะไปหน่อย
รอนมันคาง
เขาน่าจะภูมิใจที่สุด เสียดายที่วันนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ
ถ้าอย่างนี้ตัดข้ามไปเลยดีกว่ามันไม่
แล้วก็ อีกหนึ่งสิ่งที่ฟ้าได้รับจาก Miss Grand ก็คือขอบคุณบอสณวัฒน์ที่เป็นเหมือนพ่ออีกหนึ่งคนนะคะ ที่เรียกป๊าป๊าก็คือรู้สึกจริงๆนะคะ ที่คอยเรียก เอ่อ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ที่ตอนช่วงที่ฟ้าประกวดนะคะ Miss Grand Thailand บอกตรงๆว่ามีช่วงหนึ่งที่โทรบอกพี่ซันว่าคือมาช่วยเก็บของหน่อย เพราะว่าไปต่อไม่ไหว แต่ก็จะมีอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ พิสูจน์ให้ได้ จากแรง support จากกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณแฟนคลับในด้อม นอกด้อมนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่รวมตัวกันเปิดด้อมต่างๆ ที่ทำให้มีแรง support ตั้งแต่ได้มงจนถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะได้เป็นพรีเซนเตอร์อะไร ไม่ว่าจะทำงานอะไร คือทุกคนพร้อมที่จะช่วยกัน support ทุกอย่าง ไหนจะเรื่องของการเทรนทวิตหรือว่าการสนับสนุนต่างๆ ที่ไม่เคยขาดมือเลยจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงๆ อยากให้รู้ว่าพวกคุณคือหนึ่งกำลังใจสำคัญที่ทำให้ฟ้ามีวันนี้จริงๆค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
คนที่เดียว คนที่เดียว
ขอบคุณมิตรภาพนะคะที่ Miss Grand ทำให้
พอดี
ฟ้ารู้สึกอบอุ่น
แต่
รู้สึกได้เป็นพี่สาว
งง
หรือว่าแม่ทัพที่ใครหลายๆคนพูดถึง รู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ ตัวฟ้าเองยืนยันว่าหลังจากนี้ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ไป คุณอาจจะเจอดราม่าไม่มากก็น้อย แต่ขอให้คุณเชื่อว่ามงกุฎจะเลือกคนจริงๆนะคะ ใช้เวลาใช้ระยะเวลาหนึ่งปีในการพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ว่าเราคือคนที่เหมาะสมแล้วจริงๆ
มะม่วงมงกุฎเอียงด้วยนะ
และตัวพี่ฟ้าเองก็
แต่มันเท่ไป
ขออนุญาตแทนตัวเองว่าพี่ฟ้านะคะ
ตั้ง
และตัวพี่ฟ้าเองก็รอต้อนรับน้องๆคนใหม่เข้ามา พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เดินไปด้วยกัน แล้วก็
ทุกคนเงียบกริบ
ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณตัวเองที่สู้จริงๆค่ะ หลายครั้งที่ยอมรับว่าท้อแท้ เหนื่อยใจ แล้วก็อยากยอมแพ้ ขอบคุณที่มีแรงสู้ และมีสติ
ไม่ไม่ต้องสักเดียวพอ
ที่จะกลับมาเดินหน้าต่อ
เดี๋ยวถึงทันทีเลย
หลากหลายปัญหาที่เข้ามาพิสูจน์ให้ฟ้าเห็นว่าทุกอย่างไม่ว่าเราจะสุขหรือว่าเราจะทุกข์มันจะผ่านไปเสมอค่ะ
ไม่ขออย่างเดียวที่นั่น
บอกตรงๆว่าหนึ่งปีกับนางงามร้อยดราม่าไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ เป็นดราม่าง่ายมาก โดนคนว่าง่ายมาก โดนคนด่าง่ายมากๆจริงๆ หรือว่าเป็นสนามอารมณ์ก็ว่าได้
ไม่พับตรงเลยนะ
แต่ก็ขอบคุณตัวเองที่ สามารถที่จะปล่อยวางหลายๆอย่าง ทำให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็ง มากๆคนหนึ่ง เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม คนต่อไปคือใคร ก็ จะขอทิ้งท้ายไว้ด้วย
พับผมไม่หาหรอก
เพลงนี้ค่ะ สักนิดหนึ่ง เพราะรู้สึกว่า เป็นตัวของฟ้ามากๆ จากคนที่คิดว่า นักร้องก็คือนักร้องไม่สามารถที่จะไปเป็นอะไรได้มากมาย แต่วันนี้ฟ้าพิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหน ถ้าคุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายาม คุณมีความมั่นใจ คุณก็สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน
ข้างบน บนเขา ขึ้นได้ก็ไป ไปทั่ว
ขอบคุณค่ะ
ก็ยังไงใหญ่เลย
เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียง จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียง มี
เฮ้ยทำไมเสียงเบา
จะยากจะจน
ไม่ดับ
อดจะทนเต็ม
น่าจะไม่ดับ
ที่
น่าจะดับไปตัวหนึ่ง
เออใช่
นางงามบ้านนอกคนนี้
แล้วน้องก็น้องเอาลง
จะกล่อมน้องพี่ และแฟนนะ แฟน
Little faith is all I have right now. God, when you choose to leave mountains unmoved.